มาค่ะ รอบนี้เรานำมีดกุรข่าสามเล่มมารีวิวให้ได้ชมกันนะคะ เล่มแรกนี้เลยนะคะสำหรับเล่มนี้ก็เป็นเล่มที่มีขนาดไซส์อยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ นี่นะคะกุรข่าหรือว่าภาษาเนปาลีกุคุรินะคะ ทุกเล่มเราจะนำเข้ามาตรงจากประเทศเนปาลเลยนะคะ สันมีดจะมีความหนาได้มาตรฐานในแบบฉบับของดั้งเดิมของเขาเลยนะคะ ก็สำหรับเล่มนี้นะคะ ความยาวทั้งหมดอยู่ที่ สิบสาม นิ้วใบมีดนะคะ ก็ยาวอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ นี่เดี๋ยวให้ชม ก็จะมีลูกมีดด้วยนะคะ ลูกมีดก็จะมาสอง สองเล่มเล็กนะคะ สองเล่มเล็กที่มีรูปลักษณ์ที่มีความคล้ายกัน แต่ว่ารูปแบบการใช้งานต่างกันที่เป็นแบบคมๆตรงนี้นะคะ ก็จะไว้ใช้อรรถประโยชน์ อันนี้ก็เป็นแบบที่ไว้ใช้สำหรับลับมีดนะคะ ก็ให้มีดมีความคมมากยิ่งขึ้น ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของงานของทางเนปาลเลยนะคะ ก็ต้องบอกว่ามีดคุคุริหรือว่ากุรข่านะคะ ก็เป็นมีดที่มีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจของเขามากๆ แล้วก็เป็นอะไรที่ขึ้นชื่อของทางประเทศเนปาลเลยนะคะ เพราะว่าทหารกุรข่านะคะ ของประเทศเขานี่เขามองว่าเป็นทหารที่เรียกว่าดังไปในระดับโลกเลยนะคะ มีชื่อเสียงดังมาก เพราะว่ากุรข่าเป็นทหารเป็นนักรบนะคะ ที่มีความแข็งแกร่งอดทนนะคะ แล้วก็เรียกว่าเป็นทหารเดนตายเลยนะคะ ไม่เคยให้เนปาลตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะคะ โอเค ให้ชมทีละเล่มดีกว่านะคะ นี่ แล้วก็เล่มนี้ เล่มนี้ก็จะเป็น เอ่อ เรียกว่าเหมือน เอ่อ รุ่น Service Number Number one นะคะ ก็ต้องบอกว่าเล่มนี้นี่มีขนาดไซส์ใหญ่ยาวอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว นี่ต่างกันเลยนะคะ สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็ขนาดก็ต่างกันเห็นชัดเจนนะคะ ข้อพิเศษ เอ่อ ข้อสำคัญของเล่มนี้เลยนะคะ ก็คือตรงนี้ของเขา ตัว ตัวด้ามจับของเขาก็คือ นี่ นี่เล่มนี้ต้องบอกว่าเป็นเล่มที่รูปลักษณ์ทุกอย่างนี่คือใหม่จริงๆนะคะ ก็ตรงนี้เป็นเขาจามรีค่ะ ที่เป็นไฮไลท์ของเขาเลยนะคะสำหรับรอบนี้นะคะ ก็จะมีเล่มนี้ว่างหนึ่งเล่ม แล้วก็เดี๋ยวเราก็ได้สั่งรุ่น Service Number One อันนี้เข้ามาอยู่เหมือนกัน แต่ว่ายังมีอุปสรรคในการนำเข้า เล่มนี้ก็ต้องบอกว่าใบมีดนี่ยาว สิบ นี่เลย สิบ นิ้วนะคะ มีดทุกเล่มนี่มีความคมกริบนะคะ ทุกเล่มเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ร่องเลือด ซึ่งเป็นงานที่เป็นเอกลักษณ์ของทางเนปาลเลยนะคะ ก็ สำหรับทาง ประเทศเนปาลนะคะ เขาเป็นประเทศที่ เป็นหุบเขานะคะ เพราะฉะนั้นแล้วทหารกุรขาเนี่ยเขาจะมีความชำนาญในเรื่องของการใช้ศาสตราวุธของเขามากๆเลยก็คือมีด ภาษาเนปาลีจะเรียกว่าคุคุรินะคะ จริงๆคุคุริเนี่ยจริงๆเป็นชื่อของหมู่บ้านที่ตีมีดนะคะ ซึ่งก็จะอยู่แถวโบกาลานะคะ ส่วน กุลขาเนี่ยคือทหารนักรบกล้านะคะ หลายท่านบ้านเราก็จะเรียกว่าอันนี้เป็นมีดกุขาหรือว่ากุลขานะคะ ก็ได้เหมือนกันนะคะ สำหรับเล่มนี้หมายเลข B นะคะ ความยาวของเขาก็ สิบเจ็ด สิบเจ็ด นิ้ว ใบมีด สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็ตัว ด้ามจับตรงนี้นะคะ เป็นเขาจำรีนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหนังแก้วนะคะ แล้วก็หุ้มด้วยปลายแหลมทองเหลือง ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจชอบแบบสไตล์แบบว่ามีกลิ่นอายมี character ก็อันนี้ก็สวยเลยนะคะ นี่เลยรูป shape เขาสวยเลยนะคะ แล้วก็มีลูกมีดมาด้วยสองเล่มนะคะ ซึ่งมี character ที่อย่างที่บอกมีความเหมือนในความแตกต่างในการใช้งานนะคะสำหรับใช้กับสำหรับลับมีด นะคะ โอเค นี่ หมายเลข B นะคะ และ อีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ ถูก พัฒนาในเรื่องของดีไซน์รูปลักษณ์ให้เกิดความสวยงาม เพื่อที่จะเอาใจนักท่องเที่ยว แล้วก็ โชว์เรื่องราวความโดดเด่นของกลิ่นอายเนปาลเลยนะคะ ซึ่งเขาเป็นประเทศที่ติดกับเทือกเขาหิมาลัย ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นทะเลนะคะ เขาก็จะมีแร่ธรรมชาติของเขาก็เป็นพวกหินที่เอ่อเป็นที่รู้จักของเขาเลย เป็นเขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมของเขาเลยนะคะ ในเรื่องของชิ้นงานประดับตกแต่งก็คือเป็นพวกปะการัง turquoise malachite ruby มรกต ทับทิมอะไรต่างๆ เขาก็จะเอามาประดับในชิ้นงานให้เกิดความสวยงามนะคะ ก็เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นงานที่ขึ้นชื่อของเขานะคะ อย่างคุคุรินะคะ ก็ไม่พ้นนะคะ เขาก็เอามาประดับให้เกิดความสวยงามนะคะ ก็เป็นที่ชอบถูกใจของบ้านเราอยู่เหมือนกันนะคะ ที่ชอบงานที่มีความแบบตกแต่งประดับนะคะ ซึ่งในการตกแต่งเป็นงานประดิษฐ์มือหมดเลยนะคะ แต่ละชิ้นงานก็เรียกว่าเป็นงาน handmade นะคะ ชิ้นงานของเขาก็จะเน้นในเรื่องของความเป็นมงคลสัญลักษณ์ต่างๆ ที่เป็นกลิ่นอายของศาสนาของทางเนปาลีเลยก็คือของเขาจะเป็นแบบพุทธวัชรยานแบบเนปาลีนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบวัชรยานก็จะมีมหาสัญลักษณ์ที่มีความโดดเด่นหลากหลายนะคะ อย่างอันนี้เป็นปลาคู่ นี้เป็นโถรัตนะ อันนี้เป็นธงทวัตนะคะ ทุกอันมีความหมายที่ดีในเชิงสัญลักษณ์หมดเลย สำหรับเล่มนี้ก็อยู่ที่ สิบสาม นิ้วนะคะ ใบมีดยาว แปด นิ้วนะคะ เล่มที่มีงานประดับตกแต่งก็จะมีราคานิดนึงนะคะ <laughs> แตกต่างกันนิดนึงนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีลูกมีดมาด้วย จริงๆชิ้นงานที่เป็นประดับหินเราก็มีอยู่หลายหลายเล่มอยู่เหมือนกัน แต่ว่าทยอยลงมาแล้วกันนะคะ โอเค นี่สำหรับเล่มนี้นะคะ ที่โชว์ทั้งหมดนี้ยังรอเจ้าของมายืนยันนะคะ ท่านใดที่สนใจเล่มไหนก็แจ้งมาได้นะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสมารีวิว อ๋อ แล้วก็ท่านเพิ่มเติมท่านใดที่สนใจชอบ เอ่อ อยากหาที่วางแท่นวางนะคะ นะคะ อันนี้ก็เราก็มีแท่นวางที่เราได้นำเข้ามาจัดจำหน่ายด้วยเหมือนกันนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นชิ้นงานที่โอเค เกรดงานดีเลยนะคะ สวยด้วย นี่ค่ะ ท่านใดที่มีใบมีด มีกุคุริกุรขาที่มีขนาดความยาวประมาณ สิบสาม สิบสาม นิ้ว ก็อันนี้ก็ขนาดวางได้เหมาะสม วางได้สองเล่มเลยนะคะ สวยงามนะคะ เป็นไม้ เป็นไม้นะคะ ดูหรูด้วย แล้วก็ราคาโอเคไม่แพงนะคะ ก็อยากให้หลายท่านที่สนใจก็สามารถซื้อไปวางได้นะคะ อันนี้ก็เอาซื้อมาเอาใจสำหรับท่านที่มีอยากที่จะหาที่วางนะคะ ก็เราก็ใช้แบบนี้วางได้นะคะ อันนี้ สิบสาม นิ้วก็วางได้ค่ะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ท่านที่สนใจตรงรายการไหนอย่างไรก็แจ้งมาได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ